มีหลายท่านนะครับ อย่างห้องแลบก็เหมือนกันว่าบางครั้งการใช้ pipette หรืออะไรต่างๆเนี่ยมีความสำคัญมากในการที่จะแหย่ลึกแหย่ตื้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วทำไมต้องมีการ mix อะไรต่างๆ เพราะว่าเลือดมีส่วนผสมใช่ไหมครับ มันจะมีชั้นของมัน เป็นพลาสมาเอยเป็นชั้นของ white blood cell เอยหรือว่าเป็นชั้นของ red blood cell อะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ย เครื่องพวกนี้นี่คือเป็นเครื่อง fresh whole blood นะฮะเป็น fresh whole blood ก็คือใช้เลือดส่วนผสมทั้งหมดรวมกันนะฮะถึงจะมีคุณสมบัติที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเกิดว่าห้องทดลองเนี่ย จะเอาไปตรวจสอบหรือว่าทำ QC เนี่ยเน้นเลยว่าถ้าเอามาจาก tube เนี่ยต้องมีเทคนิคในการที่จะใช้ pipette พอสมควร จะสังเกตว่าถ้าใช้ pipette ลึกเกินไปเห็นไหมฮะเขาจะดูดได้อะไร ได้ red blood cell ไป ถูกต้องไหมครับ mix ไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็จะได้อะไรไปที่ว่ามันเป็นส่วนผสมที่ไม่ครบ ผมถึง พยายามนำเสนอตรงนี้ว่าเลือดเนี่ยมันมีชั้นของมันนะฮะมีส่วนผสมของมันนะครับ เนี่ยกลูโคสก็เขาจะแฝงตัวอยู่ในพลาสมานะครับ ตรงนี้ อย่างเครื่องที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ต้องมีการเอาไปปั่นนะฮะปั่นเอา RBC ออก white blood cell ออกอะไรต่างๆ ให้เหลือแต่pure plasma แล้วเอาเข้าตรวจนะครับ ถึงค่ามันถึงจะเที่ยงตรงนะฮะแม่นยำตรงนี้อย่างที่บอกว่า error เนี่ยมันเกิด จากอะไรบ้าง จากตัวผู้ป่วยเองด้วยนะครับ ตัวผู้ป่วยเองนี่เกิดจากอะไรบ้าง ก็อย่างพยาธิสภาพก็คือพวกที่เลือดจางนะฮะ พวกที่เป็นโรคไตที่มีการฟอกเลือดหรืออะไรต่างๆเนี่ยบ่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ อย่างไทรอยด์เป็นพิษก็มีโอกาสนะฮะก็มีโอกาสนะครับในการที่จะทำให้เกิดค่า error ได้นะครับผมตรงนี้ เสร็จแล้วรับประทานวิตามินบางชนิด เช่นวิตามินซีมากเกินไป พวกนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า interfere กับเครื่องได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ อันนี้ต้องขอออกตัวนิดนึงว่าเราไม่ได้ทำเองนะครับ มันเป็นผลที่มาจาก journal ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะว่าที่ผิดพลาดจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไร ก็คือวิธีการทำกับ ผู้ปฏิบัติงาน 95% นะครับ 95% คือเรามีความเข้าใจในเครื่องถ่องแท้หรือเปล่า เรามีความรีบร้อนเกินไปหรือเปล่า เราทำตามขั้นตอนหรือเปล่า พวกนี้นะครับผมก็คืออยู่ในตำแหน่งของ user แล้วก็ method ตัวนี้นะฮะตรงนี้นะครับผม เกิดจากอะไรครับ เคยไหมครับ เช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็เจาะเลย มีไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับ
คอแห้ง
แห้งแล้วใช่ไหมครับเอาพัดลมโบกเลยใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ได้อีก IC ตีมืออีกห้ามโบกนะครับผมคืออย่างนี้ฮะ สังเกตไหมครับบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยเขาตื่นเต้นเขาก็จะมีเหงื่อซึมขึ้นมาชื้นอะไรต่างๆตรงนี้เราก็ต้องหาอะไรมาทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับเพราะว่าเวลาเลือดออกมาแล้วเนี่ย 1.2 ไมโครลิตรเนี่ยไม่เยอะเลยถูกต้องไหมฮะแล้วมา mix หรือมา dilute กับเหงื่อหรือแอลกอฮอล์เนี่ยโอกาสทำให้เกิดผิดพลาด เป็นไปได้สูงนะครับเคยเห็นหลายๆครั้งนะฮะ วิธีแก้ง่ายๆนะครับผมอย่างทั่วไปเนี่ยคือโดยปกติแล้วคนที่ทำ self monitoring ตัวนี้เนี่ยเขาจะล้างมือ เขาจะไม่ใช้แอลกอฮอล์เช็ด นะฮะเขาจะล้างมือด้วยน้ำสบู่แล้วก็เช็ดให้แห้งทำความสะอาดโดยวิธีนี้นะฮะมันจะเป็นตัวที่ว่า คือไม่ shortcut นะครับผมแต่ใช้แอลกอฮอล์ได้ไหมได้ครับเพราะว่าเราไม่มีเวลามากมายถึงขนาดนั้นใช้แอลกอฮอล์ได้แต่ว่า เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับก่อนที่จะมา operate เครื่อง ในช่วงเรามา operate เครื่องเนี่ยแอลกอฮอล์แห้งพอดีถูกต้องไหมฮะ นะฮะเราไม่ต้อง blow ด้วย IC ตีมือเอานะครับ เสร็จแล้วขยับทิปเพื่อไล่ตามเลือดตรงนี้เข้าใจไหมครับ คือเขาพยายามทำเครื่องของผมให้เป็นเครื่องดูดฝุ่น <laughs> คืออย่างนี้ฮะเวลาเราเจาะแล้วใช่ไหมครับเลือดมันกระจาย พอกระจายเสร็จปุ๊บ พี่เขาก็พยายาม เอาให้ครบเมื่อไหร่มันจะร้องสักทีเอาให้ครบคือดูดไปเรื่อยอะครับผมจนมันปี๊บซึ่งตรงนั้นเนี่ยโอกาส แอร์กับเลือดมันเข้ามาพร้อมๆกันนะฮะโอกาสผิดพลาดได้ ควรที่สุดก็คือเป็น dot นะฮะให้เป็น dot เป็นนูนขึ้นมามีส่วนสวยงามเป็นหยดเลือดนะครับขึ้นมาตรงนั้น และเวลาเจาะเนี่ยไม่ควรที่จะบีบเค้นไปที่ใดที่หนึ่งนะฮะเวลาเจาะปั๊บเนี่ยฮะตรงนี้เลือดโผล่มาเลยโอ้โหสวยดีจังเลยเวลาเจาะแล้วถ้าไม่ออกขอให้รีดตั้งแต่โคนนะครับขึ้นไปนะครับผมรีดตั้งแต่โคนขึ้นไป นะฮะตรงนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนี่ฮะบีบไล่เลือดไม่ถูกวิธีบางครั้งนี่เขาจะบีบเค้นอยู่ตรงนั้นตรงเดียวซึ่งตรงนั้นก็ไม่ถูกต้องนะฮะตรงนี้ ให้มีเสียงปี๊บก่อน เวลาเราไปเจาะที่หยดเลือดเวลาเจาะที่หยดเลือดขอให้เป็นองศานะฮะประมาณ45องศาไม่ควรเป็น90คว่ำลงไปพี่จะสังเกตไหมฮะแก้วเวลาเราคว่ำลงไปเนี่ยมันกลายเป็นแวคคัมเลยมันไม่ดูดถูกต้องไหมฮะ มันจะเป็นท่อนะฮะแล้วเราคว่ำลงไปเพื่อดูดเลือดเนี่ยมันก็จะไม่ดูดแต่ถ้าทำเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะดอเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ข้างบนนะฮะ test tip 4% เกิดจากอะไร expiry date นั่นเองนะครับผม นะฮะแล้วก็เก็บนะฮะอย่างที่ผมเน้นเลยว่า เวลาเก็บเราเก็บ room temp เนี่ยได้ไม่มีปัญหาบังไอแดดเกิดไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยอากาศมันแห้งนะครับผมตัวเอนไซม์จะมีปัญหาเหมือนกันนะฮะในรถอุณหภูมิสูงมากไม่ควรเก็บไว้ในรถนะครับอย่าลืมนะครับบางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจหรอกครับแต่ว่าเราจะไปตรวจคนไข้ข้างนอกเนี่ยเราก็ใส่รถไปพอใส่รถไปเสร็จปุ๊บตรวจเสร็จปุ๊บเราก็เก็บไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนอะไรอย่างนี้จอดกลางแดด ร้อนมากอุณหภูมินะฮะเอนไซม์เนี่ยมันก็จะเสื่อมได้นะครับโอกาสเสื่อมได้จากกรณีแบบนี้นะครับผม reader เนี่ยมีความผิดพลาด error ของเขาอยู่ที่ 0.5% เท่านั้นนะครับตรงนี้มั่นใจได้นะครับผม อันนี้ก็ ไม่ใช่แล้วครับหมดแล้วนะฮะหมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นตัวเปรียบเทียบระหว่าง คู่แข่งนะฮะตรงนี้ไม่ทราบมีอะไรสอบถามไหมคือค่า error เนี่ยมันเกิดจาก human error ท่านส่วนใหญ่ นะครับผู้ป่วยนี่จะน้อยถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นอะไร เราก็สามารถที่จะ treat เขาได้ถูกต้องนะครับตรงนี้ มากเลยบางครั้งเนี่ย ของเราเจ็บน้อยอยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วงฮะขนาดเบอร์ 4เนี่ยผมยังบอกว่าผมยังไม่ค่อยเจ็บเลยตอนที่ผมขายใหม่ๆเนี่ยแต่ผมก็ atrophy เหมือนกันนะครับผมแฟบไปเลยฮะตรงเนี้ยไล่เจาะพยาบาลไม่เชื่อ ก็ต้องเจาะให้เขาดู เจาะจนแฟบเลยครับผม นะฮะ แต่มั่นใจได้ครับเพราะว่า Product ตัวนี้เนี่ยจัดชั้นได้ว่าเป็น Safety Product นะฮะไม่สัมผัสกับเลือดนะครับผมและถ้าใครเลือดเข้าไปในเครื่องได้เนี่ยเอามาให้ผมดูแล้วผมจะตบรางวัลให้ <laughs> นะครับผมตรงนี้ เอ๊ะไม่ทราบว่าได้ปฏิทินโทโมบ้างหรือยังครับ ยังเลยแหละครับผมมีปฏิทิน year plan นะครับผมแต่มีจำกัดนิดนึงแต่ว่าผมจะยกให้หมดเลยอยู่ท้ายรถผมมันมี year plan ที่ว่า12 เดือนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทิ้งให้หมดเลยเอาไหมเอานะ แล้วก็มีปฏิทินแบบแขวนสวยมากเลยที่โรงพยาบาลกรุงเทพนี่เขาจะไปตัดแล้วใส่กรอบเป็น วาดภาพสีเทียนนะครับผมตรงนั้นอันนี้ต้องแย่งเอาหน่อยต้องฝากไว้กับหัวหน้าแล้วให้หัวหน้าแจก <laughs> ครับผม
ขอทวนเรื่องหลักการนี้ได้ไหมครับ
โค้ดนะครับออกซิเจนแล้วก็ น้ำนะครับผม H2O เนี่ยก็ มาทำปฏิกิริยานะครับกับไอ้ที่ว่า GOD